ว้าวเพื่อนๆค่ะว้าวตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจดีใจเพื่อนๆจ๋ารักจังมาเจอต้นหญ้า ต้นหญ้าดอกหญ้ากอใหญ่ออกดอกสวยงามดูสิดูสิออกดอกกระจุมกระจิ๋มเป็นดอกสีชมพูชมพูเพื่อนๆค่ะว้าวเหมือนกับต้นที่เป็นอยู่ติดพื้นแต่ว่าดอกเขาจะใหญ่กว่านี้เนาะแต่นี่เขาเป็นกอต้นสูงขึ้นอย่างนี้เพื่อนๆจ๋าแล้วก็ดอกเป็นช่อๆเต็มเลยเนี่ยมีทุกช่อทุกกิ่งทุกอะไรเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเขาจะเป็นพุ่มกระจายแบบนี้โน่นๆนู้นยิ่งสวยเพื่อนๆค่ะอันนี้จะเป็นพุ่มใหญ่โอ้สวยมากๆเลยเพื่อนๆจ๋าดูสิธรรมชาติช่างสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ทำให้รักจังเห็นแล้วมีความสุขสดชื่นสายตาจริงๆเลยเพื่อนๆสวยงามมากเลยเพื่อนๆดูสิดอกของเขากระจุ่มกระจิ้มน่ารักเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมใกล้ๆดูดอกของเขาสิสวยจังเลยอุ้ยดูสิเพื่อนๆจ๋าธรรมชาติสร้างสรรค์อุ้ยใครจะมีความเหมือนรักจังบ้างเนาะได้ชมดอกไม้ดอกหญ้าเป็นดอกที่อยู่ใน <laughs> ทุ่งหญ้าทุ่งลานดินของบ้านรักจังครั้งก่อนรักจังเคยมาถ่ายต้นหญ้านะคะที่สวยงามแต่ครั้งนี้มาเจอดอกหญ้าที่สวยงามเป็นพุ่มสวยงามแบบนี้เพื่อนๆดูสิน้องสวยไหมอันนี้กอใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆโอ้ยชอบจังเลยอ่ะน้องสวยมากและนี่อีกกอหนึ่งที่เขากำลังจะเติบโตนะคะนี่ก็อีกกอหนึ่งเพื่อนๆค่ะดูสิธรรมชาติสร้างสรรค์เนี่ยนี่อีกกอหนึ่งนะคะเขากำลังจะเติบโตก็ปล่อยให้เขาเป็นโตไปธรรมชาติเนาะดูสิเพื่อนๆดูมากเลย ทำไมน้องสวยแบบนี้ดูดิอันนี้คืออยู่ตรงลานดินที่รักจังเคยถ่ายคลิปไว้ <laughs> เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆติดตามชมคลิปของรักจังก็จะเห็นนี่คือเป็นบรรยากาศลานดินที่รักจังเคยอัดคลิปนี่อัดคลิปตรงนี้ก็เป็นทุ่งหญ้าสวยงามเพื่อนๆดูสิต้นหญ้าสูงๆใช่ไหมคะรักจังเคยอัดคลิปบ่อยครั้งแล้วไม่คิดว่าครั้งนี้จะมาเจอต้นกอหญ้าที่เป็นดอกมากเลยเพื่อนๆนู่นบ้านของรักจังนะคะสีฟ้านะคะนี่เป็นบ้านหลังเก่าพ่อนะคะทุกคนอยู่ท้ายสวนเลยและนี่ก็คือเล้าไก่นะคะทุกคนนี่คือบ้านสวนของรักจังเองบ้านสวนลมูลรักจังค่ะทุกคนค่ะแล้วตรงมุมนู้นรักจังเคยอัดคลิปที่เป็นเกี่ยวกับต้นกล้วยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ต้นกล้วยที่ว่าแค่แกนเดี๋ยวไปติดตามดูว่าน้องโตไปถึงไหนแล้ว <laughs> ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามชมคลิปรักจังตลอดก็จะเห็นนะคะว่ารักจังมีเก็บภาพบรรยากาศอยู่บริเวณสวนของรักจังนี่แหละเป็นบรรยากาศธรรมชาติสุดๆเลยเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆดูสิกอหญ้าอะไรช่างสวยงามขนาดนี้ <laughs> ดูสิดอกเขาแบบเต็มต้นเลยเพื่อนๆขากระจัดกระจายนะคะอยู่ทุกกิ่งทุกยอดของต้นเลยนะคะไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรเนาะมีชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเขาเป็นดอกไม้ป่านั่นเองค่ะทุกคนค่ะสวยมากๆเลยเก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะชมไปด้วยกันนะคะสวยมากเลยอู้กล้องมันพลาค่ะทุกคนกล้องไม่ชัดนะคะ สวยไหมสวยไหมเดี๋ยวรักจังจะพาเข้าไปดูใกล้ๆสวยไหมดอกเขาจุ๋มจิ๋มน่ารักมากเพื่อนๆดูสิ สวยจริงๆเลยตัวนี้ลมพัดแบบสบายๆอีเอื่อยยามเช้าเพื่อนๆกับบรรยากาศดอกไม้สวยๆเป็นดอกไม้ป่าอยู่ตรงทุ่งลานดินหน้าบ้านไม่ใช่ <laughs> ลานหญ้าลานดินที่บ้านสวนลมูลรักจังเองค่ะทุกคน ยี่ สวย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  เดี๋ยวต้องซูมใกล้ๆ มันพลาดนะคะทุกคนสวยสวยสวยโอเคประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย